สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
พามาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องนี่จ้า
หลายมือแล้ว
หลายมือเลยดอกอ่อนๆงามๆบ่ต้องเก็บบ่ต้องผู้ดิบ่ต้องของผู้ก็มีผู้
มันออกพอมีน้ำ
มันมีน้ำดิพี่น้องโอ้ทางผู้บ่ต้องเก็บทางผู้ก็ไล่มา ดอกน้อยๆผู้ดีเกงเลยพี่น้องเอ้ยพอดีเก่งเลยเนาะ
ดีเก่งไปท
พอดีเก่ง
เงียบไป
ก็ค่อยมักซ้ำนี่แหละขี้ตุ่มเนาะพี่น้องเนาะตุ่มเลยจ้ะดอกน้อยๆตะมุตะมิขนาดดอกน้อยๆกันยังมีแมวมากินเลยเนาะบ่ต้องเนาะมันบ่ค่อยหลายเด้ยามนี้เนาะมันแรงพอเห็ดเกิดมาก็มากินเลยงามงาม
จุ่มนี่งาม
เนาะ
ไหลทั้งหัก
เนาะงามปานดอกไม้เป็นช่อ
จุ่มเดียวก็พอแกงเลยมกเลย
เอาบุญก็งามยกออกมาเลย
เดียวกันบ่คือคนละสี
เดียวกันนะบ่ต้อง นี่
ดอกน้อย มันเพิ่งออกบ่มัน
เฮ็ดนาก็ออกดินี่บ่ต้องเอ้ยเบิ่งได้ไหม
สีมันเปลี่ยนครับ
บ่ต้องเก็บให้หมดในตรงนั้น เนาะเออ
ออกสีเด็ด
ออกใส่เด็ดเนี่ยมันก็เหี่ยวเนาะ เด็ดกับลึก มึงหาก็ออกก็มีเหี่ยวแล้วหั่นเนาะบ่ต้องเนาะ แต่ก่อนก็หาก็ออกไปนี่นะมันทำมาเบิ่งมือใหม่แล้ววะ เหี่ยวเลย สามฟ้า ฟ้านี่ก็มีแต่บ่หลายจ้ะ
มันบอกมันบ่ถึกแดดมันสิดอกงามงาม
เนาะผักที่มันบ่ถึกแดดดอกหน้าหนาพี่น้องค่ะ
ดอกมุก
ดอกมุก พี่น้อง สาวไข่เก็บเห็ดมาแล้ว มันบ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาวไข่ก็เลยสิมาแกง ใส่ไข่มดแดง ใส่ผักหวาน ไข่มดแดงที่เฮาหากัน สาวที่ตำพริก สาวที่แกงปันกินคือเก่าสิไปทำงานพี่น้องเอ้ยแกงตอนเช้า แกงตอนเช้าเราไปทำงานกันเฮา
น้องกล้วยออกเลยลูก
จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อเลยเนาะ เห็ดกับปลาแดกลงแล้วผงนัวลงแล้ว
นัวพี่น้องเอ้ย
ผงนัวอีก สายนัวเนาะ มันจึงซอยกันนัวเป็นบอก
เจอกันนัว ใส่เห็ดก่อนนะพี่น้อง
ใส่เห็ดก่อนสิคะ
หืม
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดก่อน
เห็ดสดๆเลย หามาสดๆ แกงสดๆ ผักหวานกับผักหวานป่าในสาวทิวเอ้ย ไม่ได้ผักหวานบ้านเลยค่ะ
แต่
นี่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงเนาะ
ไข่มดแดงเสร็จเลยสาวทิว
โอ้ยนัว
นัวบอก
นัวแล้วจ้ะนัวแล้ว
แซ่บซะแล้ว แซ่บสุดแล้ว เมนูอยากกินมานานแล้วยังบ่ได้กิน
เมนูบ้านเราพี่น้อง แล้วมันพี่น้องก็เสียดาย
เสียดายเนาะ
หายากเลยพี่น้อง
หากินยากเนาะ อาหารชั้นสูงนี่ เจ็บอีกต่างหาก ให้ฟดก่อนจ้ะ
ให้มันเดือดคักๆเอาใส่ผักหวาน
เนาะ มันเดือดคักๆบนสีสันยังสีสันยังไม่ได้ไปไหนเนาะสาธิตเนาะ ถ้าใส่ผักหวานลงไปแล้วแม่บาน
สีมันก็ได้งาม
อันนี้สาธิตสิเฮ็ดอย่างนี้
ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง
ซุปเห็ดกระด้าง
สองเมนูมีสองเมนู
สองเมนูมื้อนี้
เห็ดกระด้าง
ทหารไปทำงานเฮา
เห็ดกระด้างใส่ ผักฮอนแฮนบ้านเฮา
นี่ครับใส่ผักคะแนนอีก
มีผักฮอนแฮนพร้อมเด้อ
โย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 ผักหวานไปนั้นจะลงแล้ว
บ่ เสียดายพี่น้องเอ้ยใบหนึงกับบ่เฮีย
ของหายากเนาะ หากินยากเลยเนาะผักหวานนี่เนาะ
โอ้สีมาแล้วพี่น้องสีมาแล้ว งามขนาดเลยบัดนี้
สีสวยมากสีสันน่ากินแล้วค่ะ โอ้ยว่าเราก็หิวข้าวแล้วสาธิเอ้ย นี่เพิ่งใส่ครับเดี๋ยวครับ ให้มันสุกก่อนครับ
ซุปเห็ดกระด้างใส่ผักฮอนแฮน สีสันงามเลยพี่น้องเอ้ยพ่นน่ะ ว้าด น่ากินเถอะล่ะ
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานเนาะมันก็สุดแซ่บทุกหันแล้ว
มากินนะพี่น้องเอ้ย ไปตู้เนาะ
ใส่ลงไป
บุ้ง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 แล้ว บุ้งบุ้งบุ้งแล้ว จ้าโอ้ยปดปุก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 
โอ้ยสีสันน่ากินขนาด อุ้ยไม่อยากสิบรรยายเลย น้อง สาวไข่อยากกินนานแล้วเมนูค่ะยังบ่มีโอกาสได้เฮ็ดกิน ได้ไข่มดแดงแล้วไปได้เฮ็ดมาแล้วพอดีเลย พอดีได้แกงเลยจ้า เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
นี่เราอยู่ไหน